สวัสดีครับ ผมนคเรศ รังควัตรครับ ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยอยู่กับความคาดหวังกันนะครับ หลายคนก็คาดหวังสูง หลายคนก็คาดหวังต่ำ แล้วคุณคิดว่าเราควรมีความคาดหวังไหมครับ แต่ถ้าผมถามกลับไปว่าเราควรเลิกคาดหวังซะ แล้วลงมือทำแทน คุณมีความคิดเห็นยังไงครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของความคาดหวังครับ อ่ามันมีคุณมาร์คแมนสันนะครับ เขาได้ทำวิจัยแล้วก็ได้เขียนบทความออกมา น่าสนใจมากนะครับ เขาบอกว่าในโลกยุคปัจจุบันเนี่ย มนุษย์มักจะโฟกัสผิดจุดหรือว่าไปให้ความสำคัญผิดจุดก็คือแทนที่จะไปให้ความสำคัญกับทิศทาง เหมือนเข็มทิศนะครับ ให้ความสำคัญกับทิศทาง แต่ไปให้ความสำคัญกับระยะทางกันมากกว่า ให้ความสำคัญกับระยะทางเช่นอะไรครับ เช่นว่าจะได้เงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ ฉันจะขายของได้มากน้อยขนาดไหน ไอ้พวกนี้มันคือระยะทางไม่ใช่ทิศทาง แล้วมันต่างกันยังไงครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนนะครับ มาตั้งคำถามว่า เอ๊ะ คุณต้องการสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่า แล้วเราต้องการมันไหม มันคุ้มค่าไหม แล้วเราทำไปเพื่ออะไร ถ้าเราทำอย่างนั้น คำถามเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันคือเข็มทิศ แทนที่คุณจะไปกำหนดเป็น หรือไปมองหาระยะทาง หันหันมามองหาทิศทางที่ดีดีกว่า การหาทิศทางที่ดีเนี่ยคือมันต้องเริ่มจากการรู้จักตัวเอง ผมสอนทางด้านการสื่อสารนะครับ ผมมักจะถามคำถามเด็กอยู่หนึ่งคำถามนะครับว่า คุณว่าการสื่อสารที่โลกยุคปัจจุบันที่เจริญก้าวหน้าไปอย่างมากมายเนี่ย คุณคิดว่าการสื่อสารไหนสำคัญที่สุดครับ การสื่อสารที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันเริ่มจากการสื่อสารกับตัวเองให้ได้ก่อน การสื่อสารกับตัวเองเนี่ยสำคัญมาก ถ้าคุณสื่อสารกับตัวเองได้นะ มันก็คือการรักตัวเอง เรารู้ว่าตัวเองคิดอะไร ทำอะไร แล้วเราจะต้องทำอะไรต่อไป ทำไมเราถึงต้องทำอย่างนั้น อันนี้คือการตั้งคำถาม คราวนี้มาดูความคาดหวัง ความคาดหวังแบบมีทิศทางนะครับ ความคาดหวังเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบเนี่ย ความคาดหวังมันเปรียบเหมือนปัญหานะครับ ทำไมผมถึงเทียบว่าความคาดหวังมันเหมือนปัญหา เพราะความคาดหวังเนี่ยมันคือช่องว่างครับ มันเป็นช่องว่างระหว่างสิ่งที่เราเป็นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการจะเป็น หรือสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้น คุณจะเห็นไหมว่ามันมีแกลบอยู่ ไอ้ช่องว่างตรงนี้ครับ ยิ่งมันกว้างเท่าไหร่นะ มันยิ่งแย่นะครับ มันยิ่งมีปัญหามาก คนที่สิ่งที่เป็นอยู่อย่างนี้แล้วเขาคาดหวังสูงแล้วพอไม่ได้เนี่ย มันก็เลยเกิดเป็นปัญหาไงครับ แต่ถ้าเราคาดหวังต่ำ คาดหวังต่ำหรือไม่คาดหวังเนี่ย ช่องว่างตรงนี้ไม่มี แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวติดตามต่อนะครับ ความคาดหวังเนี่ย วิธีการคิดเนี่ยวิธีการคิดนะครับ เราต้องไม่คิดให้มันเป็นผลลัพธ์ครับ เราต้องคิดให้มันเป็นกระบวนการ ถ้าคิดให้มันเป็นผลลัพธ์มันจะเป็นไงครับ เช่นนักกีฬาบอกว่าฉันต้องชนะ ถ้าทำงานบอกฉันต้องได้เงินเดือนขึ้น ถ้าขายของบอกฉันต้องขายของได้ยอดตามนี้ นั่นคือเราคิดถึงผลลัพธ์ แต่ถ้าเราคิดเป็นกระบวนการ คิดยังไงครับ คิดเป็นกระบวนการก็คือว่าฉันจะทำให้เต็มที่ที่สุด ไอ้ตรงนี้เราควบคุมได้ แต่ถ้าเป็นผลลัพธ์ว่าฉันต้องชนะฉันต้องได้อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยอันนั้นเราควบคุมไม่ได้นะครับเราควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าบอกว่าฉันจะทำให้เต็มที่ที่สุด อันนี้คุณควบคุมได้ครับอันนี้คุณควบคุมได้ นักกีฬาระดับโลกที่เก่งๆเนี่ย เขาจะมีสมาธิในช่วงนั้นครับแล้วเขาจะทำให้มันเต็มที่ที่สุดโดยไม่คาดถึงผลลัพธ์แต่เขาจะดูกระบวนการที่เขาทำไป นะฮะ เพราะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับต่อไปเนี่ยให้อยากให้โฟกัสเรื่องกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์นะ มันมีคำพูดที่จริงแท้แน่นอนเขาบอกว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดในโลกนี้คือความไม่แน่นอนอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ย ผมถึงไม่อยากให้พวกเราคาดหวังอะไรมากอยากให้เรามีความยืดหยุ่นมีความยืดหยุ่นนะครับ ผมเนี่ยมักจะไปทำงานเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสื่อ แล้วก็ดูแลอะไรเกี่ยวข้องกับสื่อเยอะแยะมากมายเวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะมีแผนสำรองนะครับเช่นถ้าแผน A ไม่ได้เนี่ยเราจะมีแผน B ครับ ถ้าแผน B ไม่ได้เราจะมีแผน C ครับผมเนี่ยมักจะสอนเด็ก อยู่เสมอว่า ถ้าทำงานสื่อจงมองโลกในแง่ร้ายไปก่อน ว่าไอ้สิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้การที่เรามองโลกในแง่ร้ายเราจะเตรียมพร้อมเหมือนเหมือนเวลาที่คุณไปเที่ยวทะเลทำไมคุณต้องทำไมคุณต้องใส่เสื้อชูชีพอ่ะใช่ไหมครับ <laughs> คุณต้องใส่เสื้อชูชีพไหมล่องเรือ มันมันอาจจะเรือคว่ำหรือไม่คว่ำก็ได้แต่คุณก็ต้องกันไว้นั่นคือคุณมองโลกในแง่ร้ายไว้ เราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดนะแต่เราก็เตรียมตัวให้ดีก็แล้วกันนะครับ คราวนี้ผมมีสมการความสุขมาฝากนะครับเพราะว่าตอนนี้เราแสวงหาความสุขกัน นะครับความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็คือ ความคาดหวังลบด้วยความเป็นจริงนะครับ ถ้าคุณคาดหวังสูง นะครับลบด้วยความเป็นจริงเนี่ยตัวเลขความสุขมันจะดัชนีมันจะน้อยนะแต่ถ้าคุณคาดหวังต่ำลบด้วยความ เป็นจริงเนี่ย ความสุขคุณก็จะมากขึ้นครับ เอาละมาลองดูนะครับว่า เป้ เป้แห่งความหวังที่คุณแบกไปกันเนี่ยนะครับที่คุณแบกอยู่ทุกวันเนี่ยมันหนักเกินไปหรือเปล่าครับ ถ้ามันหนักเกินไปเนี่ย คุณก็อาจจะ เอามันออกบ้างก็ได้นะครับ <laughs> เอามันออกบ้างก็ได้แล้วก็อย่าไปคาดหวังอะไรนะครับผมบอกกับนักศึกษาที่ทำงานประกวดหรืออะไรต่างๆมากมายนะครับบอกว่า ให้ทำอย่างมีความสุขแล้วก็ทำไปนะครับไม่ต้องไปคาดหวังแล้วไปคาดหวังว่าจะมีคนมาดูไปคาดหวังว่าจะมีคนมาให้ความสนใจแล้วพอมันไม่ได้อย่างที่เราคิดเนี่ย ความสุขคุณจะหายไปทันที นะครับลองเอาไปคิดดูนะครับบทสรุปส่งท้ายนะครับ จงคาดหวังให้ต่ำ แต่เพิ่มแรงกระทำคุณให้สูงขึ้นอย่าให้ภาพฝันที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับ มาทำลายความสวยงาม ที่อยู่ตรงหน้าคุณณตอนนี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี ถัดไปครับขอบคุณครับ